โปรแกรมล้งทุเรียน เวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่จุดหนึ่ง นะครับ ตัวนี้พัฒนาเพื่อ ตอบโจทย์เรื่องน้ำหนักซิแล้วก็ต้นทุน ตรงนี้จะมีเพิ่มเติมคือตัวไหนที่ต้องควบคุมเพื่อส่งออกเนี่ยครับ เราก็จะมีติ๊กควบคุมน้ำหนักกันขึ้นมา น้ำหนักที่สูญหายไปหรือน้ำหนักซินะครับ ดูตัวอย่างนะครับ อย่างเคสนี้ที่ผมทำตัวอย่างไว้คือซื้อจากสวนมาแล้วก็มาถึงโรงชั่งอีก น้ำหนักสูญเสียหรือหายไป สามสิบ อันนี้รหัสการขายครับ ก็คือ แพ็คขายแล้วก็น้ำหนักสูญเสียหรือน้ำหนักซีไปอีก ยี่สิบ ตรงนี้เดี๋ยวจะทำ report ขึ้นมาให้ให้ อันนี้ให้ดูตัวอย่างก่อนนะครับ อีกอันคือต้นทุน ต้นทุน สมมุติอันนี้ขายในประเทศ อันนี้คือราคาที่ขายไปล้านห้าต้นทุน แปดแสน หรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ อันนี้ส่งออกครับ ก็คือต้นทุนขายไปแสนหก ต้นทุนเนี่ยแสนเก้า ซึ่งตรงนี้นะครับ จะมีเรื่องของอันนี้ก็ ค่าใช้จ่ายที่ลูกค้าแจ้งไว้ด้วย ดูอีกทีนะครับ อันนี้คือเป็นบิลเลขที่ สิบหก บิลขาย ซึ่งเราจะเอาค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับบิลขายเนี่ย บิลสิบหกเนี่ยมาประกอบด้วย เมื่อบันทึกเสร็จเนี่ย มันก็จะวิ่งไปหาต้นทุนตรงนี้เพิ่มเติมขึ้นมา เจ้าของโรงก็จะได้กำหนดราคาขายที่ต่างประเทศได้ถูกต้องนะครับ ส่วนเมื่อกี้เราทำบินบิลขายกันไปแล้ว ที่ให้คุณ บี นะครับ ตอนนี้ต้นทุน ขายแสนห้าต้นทุนแสนหกร้อยกว่าบาท อันนี้ ยังขาดค่าขนส่งค่าอะไรต่างๆ เราก็มาเหมือนเดิมครับ เรามาค่าใช้จ่ายกัน อันนี้ค้างอยู่ผมยกเลิกเพื่อเริ่มใหม่ ถ้าเป็นไปได้เราก็ดูเลยครับ เป็นบิลที่สองสาม คลิกแว่นขยาย เลือกบิลคุณ บี เลย เราก็มา เริ่มค่าใช้จ่ายกัน เช่น อันนี้มีค่าแรงรายวัน จำนวน ห้า คน ผมตีต่างนะครับ ห้าพัน สามพัน มีอะไรอีก มีค่ากล่องกระดาษอีก จำนวน รวมเป็นเงิน หนึ่งพัน อะไรต่างๆก็คือคีย์เข้าไปเมื่อคีย์เสร็จแล้วก็เพียงแค่ บันทึกนะครับ ยังไม่เปลี่ยนนะครับเราจำเป็นจะต้องมา ยกเลิกแล้วก็ค้นอีกทีครับ อันนี้ก็จะขึ้นมาให้นะครับซึ่ง เหมือนเดิมครับเดี๋ยว report ทำให้นะครับจะได้ง่ายกว่านี้ครับ